กาลละครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาอันเขียวขจี มีผัวเมียคู่หนึ่ง ชื่อเจ้าโทนและนางทอง อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่เรียบง่าย ทั้งสองรักกันมากในวันวาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรักกลับกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งไม่เว้นวัน ทุกเช้าเจ้าโทนจะตื่นมาบ่นว่า ทองเอ๋ย ทำไมข้าวต้มมื้อนี้จืดชืดนักเล่า นางทองก็ไม่ยอมสวนกลับว่า โทนเอ๋ย ถ้าเจ้ามัวแต่บ่น แล้วเมื่อไหร่จะไปหาน้ำปลาดีๆ มาให้ข้าปรุงอาหาร จากคำบ่นเล็กๆ กลายเป็นการโต้เถียงเสียงดังลั่นบ้าน บางวันเจ้าโทนโวยวายที่นางทองซักผ้าไม่สะอาด บางวันนางทองก็ตีอกชกตัวว่าเจ้าโทนไม่เคยช่วยงานบ้านเลยสักครั้ง ชาวบ้านเริ่มเอือมระอา เพราะเสียงทะเลาะของทั้งคู่ดังลั่นไปถึงท้ายหมู่บ้าน แม้แต่ควายในนาก็ยังผงกหัวราวกับรำคาญ วันหนึ่ง หลวงตาแก้ว พระสงฆ์ผู้ทรงปัญญาแห่งวัดประจำหมู่บ้าน เดินธุดงค์ผ่านมา ได้ยินเสียงเจ้าโทนกับนางทองกำลังตะโกนใส่กันเรื่อง ใครควรไปตักน้ำที่ตาน้ำ หลวงตาแก้วจึงเคาะไม้เท้าเบาๆ แล้วเดินเข้าไปในบ้าน โยมทั้งสอง ขอหลวงตาถามสักหน่อย เหตุใดจึงทะเลาะกันทุกวันเช่นนี้ หลวงตาแก้วถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เจ้าโทนรีบตอบ หลวงตาครับ นางทองนี่ดื้อนัก ข้าให้ทำอะไรก็ไม่เคยทำตาม นางทองก็แย้งทันควัน หลวงตาเอ๋ย เจ้าโทนต่างหากที่เอาแต่ใจ ไม่เคยเห็นใจข้าเลยสักครั้ง หลวงตาแก้วยิ้มน้อยๆ แล้วกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น หลวงตาขอให้โยมทั้งสอง ลองทำตามคำแนะนำนี้ วันพรุ่งนี้ให้โยมทั้งสองสลับหน้าที่กัน เจ้าโทนทำหน้าที่ของนางทอง ส่วนนางทองทำหน้าที่ของเจ้าโทน แล้วมาบอกหลวงตาว่าเป็นอย่างไร ทั้งสองถึงกับอึ้ง แต่ด้วยความเคารพหลวงตาจึงตกลงทำตาม เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าโทนต้องตื่นแต่เช้ามืดไปตักน้ำ ซักผ้า หุงข้าว และกวาดบ้าน ส่วนนางทองต้องออกไปไถนา เกี่ยวข้าว และต้อนควาย เจ้าโทนถึงกับเหงื่อโชก เมื่อต้องแบกตุ่มน้ำหนักครึ่งตัว ส่วนนางทองก็เมื่อยล้าจนแทบทรุด เมื่อต้องไถนาด้วยแรงแขนเพียงลำพัง ตกเย็นทั้งสองกลับมาพบหลวงตาแก้วด้วยสีหน้าหมดแรง เจ้าโทนสารภาพ หลวงตาครับ ข้าไม่รู้เลยว่างานบ้านมันเหนื่อยขนาดนี้ ถ้าผิดไปที่บ่นนางทองทุกวัน นางทองก็พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ข้าก็ไม่รู้ว่าไถนามันยากเย็นเพียงนี้ ข้าจะไม่บ่นเจ้าโทนเรื่องงานนาอีก หลวงตาแก้วยิ้มกว้าง โยมทั้งสองเอ๋ย การอยู่ร่วมกันต้องอาศัยความเข้าใจ หากต่างคนต่างมองแต่ข้อผิดของอีกฝ่าย ความรักก็จะกลายเป็นความทุกข์ จงช่วยเหลือและเห็นใจกัน แล้วความสุขจะกลับคืนมา ตั้งแต่นั้นมา เจ้าโทนกับนางทองเริ่มช่วยกันทำงาน ไม่ว่างานบ้านหรืองานนา ทั้งสองพูดคุยด้วยความเข้าอกเข้าใจ เสียงหัวเราะค่อยๆดังก้องแทนที่เสียงทะเลาะ บ้านหลังเล็กๆริมทุ่งนากลับมาอบอุ่น และชาวบ้านก็พากันยิ้ม เมื่อเห็นทั้งคู่รักกันเหมือนวันวาน
เช้าวันนั้น นางทองสังเกตว่าเจ้าโทนดูแปลกไป เขามักจะหายตัวไปจากบ้านตอนบ่าย โดยบอกเพียงว่าข้าจะไปดูนาที่ท้ายหมู่บ้าน แต่เมื่อนางทองแอบตามไปดู กลับไม่พบเจ้าโทนที่ท้องนาเลย ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันว่า เห็นเจ้าโทนเดินควงแขนกับ เจ้ามารชายหนุ่มรูปงามจากหมู่บ้านข้างเคียง ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ไม่นาน เจ้ามารมีผิวพรรณผ่องใส ผมยาวสลวย และมือรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจใครต่อใครเต้นแรง นางทองใจสลายเมื่อได้ยินข่าวลือ เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับเจ้าโทนในคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองนั่งกินข้าวต้มใต้แสงจันทร์ เจ้าโทน ข้าถามตรงๆ เจ้าไปคบหากับเจ้ามารจริงหรือ นางทองถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เจ้าโทนถึงกับสำลักข้าวต้ม เขาหน้าแดงกล่ำก่อนตอบตะกุกตะกัก ทองเอ๋ย ข้าแค่ไปช่วยเจ้ามารไถนาเท่านั้น เขาเพิ่งย้ายมายังไม่มีใครช่วยเหลือ แต่นางทองไม่เชื่อ เธอตวาดว่า ช่วยไถนาหรือช่วยหว่านเสน่ห์กันแน่ ชาวบ้านเห็นเจ้าเดินจูงมือเจ้ามารไปทั่ว ความจริงแล้วเจ้าโทนไม่ได้มีใจให้เจ้ามารในแบบที่ชาวบ้านคิด เขาแค่รู้สึกเห็นใจเจ้ามารที่ต้องเริ่มชีวิตใหม่ในหมู่บ้านเพียงลำพัง และการที่ทั้งสองสนิทกัน ก็เพราะเจ้ามารมักเล่าเรื่องราวสนุกๆจากเมืองใหญ่ให้ฟัง ซึ่งเจ้าโทนรู้สึกเพลิดเพลิน แต่ข่าวลือในหมู่บ้านกลับบานปลาย จนกลายเป็นว่า เจ้าโทนไปมีผัวไง นางทองโกรธจนเก็บผ้าเก็บของออกจากบ้านไปอยู่กับยายสม แม่ของเธอที่ปลายหมู่บ้าน เจ้าโทนพยายามตามง้อ แต่ก็ถูกนางทองไล่ตะเพิดทุกครั้ง ชาวบ้านยิ่งสุบสิบหนักขึ้น จนเรื่องนี้ถึงหู หลวงตาแก้วอีกครั้ง หลวงตาแก้วเรียกเจ้าโทน นางทองและเจ้ามารมาพบกันที่ศาลาวัด โยมทั้งสาม เรื่องนี้เกิดจากความเข้าใจผิด ขอให้เล่าความจริงต่อหน้าหลวงตา หลวงตากล่าวด้วยน้ำเสียงสงบ เจ้ามารรีบอธิบาย หลวงตาครับ ข้ากับเจ้าโทนเป็นเพียงเพื่อนสนิท ข้าไม่มีญาติพี่น้องในหมู่บ้านนี้ เจ้าโทนใจดีมาช่วยข้าทำนา และสอนวิธีใช้ชีวิตในหมู่บ้าน ส่วนเรื่องจูงมือกันนั้น ข้าเพียงแกล้งล้อเจ้าโทนเล่นตอนที่เขาลื่นล้มในคันนา ชาวบ้านเห็นผิดไป เจ้าโทนพยักหน้ายืนยัน ทองเอ๋ย ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่มีใจให้ผู้ใดนอกจากเจ้า ข้าผิดที่ไม่บอกเจ้าให้ชัดเจนว่าไปช่วยเจ้ามาร ข้าจะไม่ให้กดเรื่องเข้าใจผิดเช่นนี้อีก นางทองฟังแล้วน้ำตาคลอ เธอตระหนักว่าตัวเองก็ด่วนตัดสินใจจากคำซุบซิบของชาวบ้าน โดยไม่ได้ถามเจ้าโทนให้ชัดเจน เธอกล่าวด้วยความสำนึกผิดว่า ข้าผิดเองที่เชื่อคำคนอื่นโดยไม่ฟังเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยให้เขาลือมาทำลายใจเราได้อีก หลวงตาแก้วยิ้มและกล่าวว่า โยมทั้งสองเอ๋ย ความรักต้องวางอยู่บนความไว้ใจ หากฟังคำคนอื่นมากกว่าคนข้างกาย ความรักก็เปราะบางดั่งฟองน้ำ ส่วนโยมมารต่อไปหากจะล้อเล่น ก็อย่าให้คนอื่นเข้าใจผิดได้นะ เจ้ามารยิ้มเขินและรับปากว่าจะระวัง
หลังจากที่เจ้าโทนและนางทองคืนดีกัน บ้านริมทุ่งนากลับมาสงบสุขอีกครั้ง เจ้ามารเพื่อนใหม่จากหมู่บ้านข้างเคียง ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ทั้งสามช่วยกันทำนา ทำสวน และแบ่งปันเรื่องราวรื่นเริงในยามเย็น แต่ทว่าในใจของเจ้าโทนกลับมีพายุลูกใหญ่ที่เขาเก็บซ่อนไว้ วันเวลาผ่านไป เจ้าโทนเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกแปลกๆ ที่มีต่อเจ้ามาร มันไม่ใช่แค่ความเป็นเพื่อนอย่างที่เขาเคยบอกตัวเอง ทุกครั้งที่เจ้ามารยิ้ม หรือเล่าเรื่องเมืองใหญ่ด้วยแววตาเป็นประกาย หัวใจของเจ้าโทนก็เต้นแรงจนเขาตกใจ เขาพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกนั้น กลัวว่าจะทำร้ายนางทอง และทำลายความสงบสุขของครอบครัว แต่ยิ่งเก็บไว้ ความรู้สึกนั้นยิ่งท่วมท้น คืนหนึ่ง ขณะที่นางทองหลับไหล เจ้าโทนลุกขึ้นมานั่งมองดวงจันทร์ที่หน้าบ้าน ความทุกข์ใจทำให้เขานอนไม่หลับ เขาคิดถึงเจ้ามาร คิดถึงรอยยิ้มและน้ำเสียงของเขา แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็รับนางทองที่อยู่เคียงข้างเขามานาน ความสับสนทำให้เจ้าโทนร้องไห้เงียบๆ ด้วยความไม่รู้ว่าจะจัดการกับหัวใจตัวเองอย่างไร วันรุ่งขึ้น นางทองสังเกตว่าเจ้าโทนดูเงียบขรึมผิดปกติ เธอถามด้วยความเป็นห่วง โทนเอ๋ย เจ้าเป็นอะไรหรือ ทำไมหน้าตาดูเศร้าสร้อยนัก เจ้าโทนพยายามยิ้มกลบเกลื่อน แต่สายตาของเขาไม่อาจปิดบังความทุกข์ได้ นางทองไม่เซาซี แต่ตัดสินใจไปปรึกษาหลวงตาแก้วที่วัด หลวงตาแก้วฟังเรื่องราวจากนางทองด้วยความสงบ แล้วกล่าวว่า โยมทอง ใจคนนั้นซับซ้อนยิ่งกว่าสายน้ำในลำคลอง บางครั้งการพูดคุยด้วยใจที่เปิดกว้าง ย่อมดีกว่าการคาดเดา จงชวนเจ้าโทนมาคุยกับหลวงตาเถิด นางทองกลับมาชวนเจ้าโทนไปวัดด้วยกัน เจ้าโทนลังเลแต่ก็ยอมไป เมื่อถึงศาลาวัด หลวงตาแก้วมองเจ้าโทนด้วยสายตาอ่อนโยน แล้วถาม โยมโทน ใจของเจ้ามีอะไรที่หนักอึ้งหรือ บอกหลวงตาได้ บางครั้งการเปิดใจคือการปลดปล่อย
เจ้าโทนน้ำตาคลอ เขาก้มหน้าลงก่อนจะสารภาพด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลวงตาครับ ข้าสับสนนัก ข้ารักนางทอง เขาไม่อยากทำร้ายนาง แต่ข้าก็รู้สึกดีกับเจ้ามารมากเหลือเกิน ข้ารู้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่หมู่บ้านจะยอมรับได้ง่ายๆ ข้าตัดใจไม่ลงจริงๆ นางทองที่นั่งฟังอยู่ถึงกับอึ้ง เธอรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็พยายามตั้งสติ หลวงตาแก้วกล่าวว่า โยมโทน ความรักไม่ใช่สิ่งผิด แต่การซื่อสัตย์ต่อใจตัวเองและผู้อื่นคือสิ่งสำคัญ โยมต้องตัดสินใจด้วยใจที่บริสุทธิ์ และต้องพูดคุยกับโยมทองอย่างตรงไปตรงมา นางทองเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล โทนเอ๋ย ข้าเจ็บปวดที่ได้ยิน แต่ข้าอยากให้เจ้ามีความสุข ข้าจะไม่ยึดเจ้าไว้ หากใจเจ้าไม่อยู่กับข้าแล้ว แต่ข้าขอให้เจ้ากับข้าคุยกันอย่างจริงใจ และให้เกียรติความรักที่เราเคยมี เจ้าโทนร้องไห้โฮ เขากอดนางทองและกล่าวว่า ข้าขอโทษ ข้าไม่อยากเสียเจ้าไป แต่ข้าก็โกหกตัวเองต่อไปไม่ไหว ข้าจะไปคุยกับเจ้ามารเพื่อให้แน่ใจในใจข้า และข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไป โดยไม่จัดการทุกอย่างให้ดี หลังจากนั้นเจ้าโทนตัดสินใจไปคุยกับเจ้ามารอย่างตรงไปตรงมา เจ้ามารตกใจเมื่อรู้ความรู้สึกของเจ้าโทน เขายอมรับว่า เขาชอบเจ้าโทนในฐานะเพื่อนสนิท แต่ใจของเขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะรักเจ้าโทนในแบบเดียวกันหรือไม่ เจ้ามารขอเวลาให้ทั้งสองได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้น เจ้าโทนกลับมาบอกนางทองถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เขาและนางทองตกลงกันจะแยกทางกันอย่างให้เกียรติ โดยสัญญาว่าจะยังคงเป็นเพื่อนและคอยช่วยเหลือกันในฐานะครอบครัว นางทองเลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความเข้มแข็ง ส่วนเจ้าโทนตัดสินใจใช้เวลาค้นหาความจริงในใจตัวเอง โดยมีเจ้ามารเป็นเพื่อนคู่คิด หมู่บ้านอาจซุบซิบกันบ้างในช่วงแรก แต่ด้วยความเมตตาของหลวงตาแก้วที่คอยชี้แนะ ชาวบ้านเริ่มยอมรับว่า ความรักมีหลายรูปแบบ และสิ่งสำคัญคือการเคารพและเข้าใจกัน สุดท้าย เจ้าโทนนางทองและเจ้ามารยังคงช่วยกันดูแลทุ่งนาและหมู่บ้านให้เขียวขจี โดยมีมิตรภาพและความซื่อสัตย์เป็นรากฐาน
หลังจากเจ้าโทนและนางทอง ตกลงแยกทางกันด้วยความเข้าใจ บ้านริมทุ่งนาที่เคยครึกครื้นด้วยเสียงหัวเราะ กลับเงียบงัน นางทองเลือกที่จะย้ายกลับไปอยู่กับยายสม แม่ของเธอที่ปลายหมู่บ้าน เธอพยายามทำใจเข้มแข็ง ทำงานบ้าน ช่วยยายสมปลูกผัก และยิ้มให้ชาวบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ลึกๆในใจ นางทองเจ็บปวด ราวกับหัวใจแตกสลาย ทุกคืน นางทองนั่งมองดวงจันทร์ที่หน้าบ้าน น้ำตาไหลริน เมื่อนึกถึงวันวานที่เธอกับเจ้าโทน ช่วยกันสร้างกระท่อม ไถนา และฝันถึงอนาคตด้วยกัน เธอไม่โกรธเจ้าโทน เพราะรู้ว่าเขาซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง แต่ความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่รักทำให้เธอรู้สึกเหมือน โลกทั้งใบมืดมิด วันหนึ่ง ขณะที่นางทองกำลังรดน้ำผักในสวน ยายสมสังเกตเห็นลูกสาวเงียบขรึมผิดปกติ ยายสมถอนหายใจ แล้วพูดว่า ทองเอ๋ย แม่รู้ว่าเจ้าเจ็บนัก แต่การจมอยู่กับความเศร้า จะทำให้เจ้าเสียทั้งกายและใจ ลองไปหาหลวงตาแก้วสิ ท่านอาจช่วยให้เจ้าเห็นแสงสว่างในใจได้
นางทองลังเล แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินไปวัด ด้วยหวังจะพบทางออกจากความทุกข์ หลวงตาแก้วต้อนรับเธอด้วยรอยยิ้มอบอุ่น แล้วถาม โยมทอง มาเยือนหลวงตาครั้งนี้ มีอะไรในใจที่อยากระบายหรือ นางทองน้ำตาคลอ เธอเล่าถึงความเจ็บปวดที่เหมือนจะกลืนกินหัวใจ หลวงตาคะ ข้ารู้ว่าเจ้าโทนไม่ได้ผิด เขาเลือกทางของเขา และข้าก็อยากให้เขามีความสุข แต่ข้าเจ็บเหลือเกิน ข้ารู้สึกเหมือนตัวเองไม่ดีพอ ข้าจะผ่านความเจ็บนี้ไปได้อย่างไร หลวงตาแก้วฟังอย่างตั้งใจ แล้วหยิบเมล็ดบัวเมล็ดเล็กๆ มาวางไว้ในมือของนางทอง โยมทอง เมล็ดบัวนี้ดูเล็กน้อย แต่หากมันได้รับน้ำและแสงแดด มันจะเติบโตเป็นดอกบัวที่งดงาม ใจของเจ้าก็เช่นกัน ตอนนี้มันอาจมืดมิดด้วยความเจ็บปวด แต่หากเจ้ารดน้ำมันด้วยความรักต่อตัวเอง และให้แสงสว่างด้วยการยอมรับ ใจเจ้าก็จะเบ่งบานอีกครั้ง หลวงตาแนะนำให้เธอลองทำสิ่งที่เคยทำให้มีความสุขในวัยเด็ก และใช้เวลากับผู้คนที่รักเธออย่างจริงใจ นางทองกลับบ้านด้วยคำแนะนำของหลวงตา เธอเริ่มต้นด้วยการไปเยี่ยมนางจันเพื่อนสนิทสมัยเด็กที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ นางจันเห็นสีหน้าหมองคล้ำของนางทอง จึงชวนเธอไปถักทอผ้าด้วยกันเหมือนสมัยก่อน ทั้งสองหัวเราะและเล่าเรื่องเก่าๆ จนความอบอุ่นเริ่มคืบคลานกลับเข้ามาในใจของนางทอง
วันหนึ่ง ขณะที่นางทองไปเก็บผักที่ตาน้ำ เธอบังเอิญเจอเจ้ามารที่กำลังตักน้ำอยู่ เธอรู้สึกอึดอัดในตอนแรก แต่เจ้ามารยิ้มและกล่าวด้วยความจริงใจ โยมทอง ข้ารู้ว่าเรื่องที่ผ่านมาทำให้เจ้าเจ็บปวด ข้าขอโทษที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ข้าและเจ้าโทนเป็นเพียงเพื่อน และข้าอยากให้เจ้ามีความสุข คำพูดของเจ้ามารทำให้นางทองตระหนักว่า เธอไม่ได้สูญเสียแค่เจ้าโทน แต่ยังสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง เธอตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เธอขอให้ยายสมสอนวิธีทำขนมไทย และเริ่มแบ่งปันให้ชาวบ้านได้ชิม ชาวบ้านชื่นชมฝีมือของเธอ และค่อยๆชวนเธอเข้าร่วมงานบุญงานวัด ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและเป็นที่รัก หลายเดือนผ่านไป นางทองเริ่มยิ้มได้กว้างขึ้น เธอยังคงเจ็บปวดเมื่อนึกถึงเจ้าโทน แต่ความเจ็บนั้นค่อยๆจางลง เธอพบว่าการรักตัวเองและให้อภัยทำให้ใจของเธอเบาขึ้น วันหนึ่ง เธอเจอเจ้าโทนที่งานวัด เขามากับเจ้ามารในฐานะเพื่อน ทั้งสองยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น นางทองรู้สึกได้ถึงความสงบในใจ เธอเดินไปทักทายทั้งคู่ และกล่าวว่า ข้าดีใจที่เห็นเจ้ามีความสุข โทน ข้าจะเดินหน้าต่อไปเช่นกัน ตั้งแต่นั้นนางทองกลายเป็นสตรีที่เข้มแข็ง และเป็นที่รักของหมู่บ้าน เธอเปิดร้านเล็กๆ ขายขนมไทย และใช้ชีวิตด้วยความหวังใหม่ ส่วนเจ้าโทนและเจ้ามารยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและต่อนางทอง หมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย ดังดอกบัวที่เบ่งบานในสระน้ำอันเงียบสงบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเจ็บปวดจากความรักเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การรักตัวเอง การให้อภัย และการเปิดใจให้โอกาสใหม่ๆ จะช่วยให้เราพบแสงสว่างในวันที่มืดมิด และทำให้ชีวิตเบ่งบานได้อีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังณที่นี้ด้วยค่ะ